นี่ประกันเสียตามช่วงอายุใช่ไหมใช่ได้ตอนได้ทำตั้งแต่อายุยี่สิบแปดยี่สิบเจ็ดยี่สิบแปด ตอนที่ยี่สิบเจ็ดได้เสียประมาณสองหมื่นสองหมื่นห้าเก้าร้อย เอ้ยสองหมื่นห้าเก้าพันก็เกือบสองหมื่นหกพอยี่สิบแปดก็เท่าเดิมยี่สิบเก้าได้ก็ขึ้นมานิดนึง จนอายุสามสิบอะได้เสียประมาณสองหมื่นหกหนึ่งร้อย ถูกมาก คิดดูตอนที่ไว้เป็นนะตอนที่ไว้ตอนที่ไว้ไม่สบายใช่ปะประกันยังยังไม่อนุมัติ ไว้ป่วยวันนี้ประกันจะอนุมัติอีกสองวันอะ ที่มันเป็นอะไรที่แบบโคตรแบบ โคตรแบบรู้ซึ้งถึงว่าเฮียแล้วชีวิตคนเราไม่มีประกันนะเว้ย ใช้ชีวิตไม่สุดแล้วแบบ อีกสองวันประกันจะอนุมัติวันนี้เข้าโรงพยาบาล ไม่มีประกันรู้ไหมโดนคืนละเท่าไหร่ คืนละสองหมื่นสอง คืนละสองหมื่นสอง สองคืนก็ฟาดไปสี่สี่หมื่น เห็นไหม เราคิดดูว่า เราต้องมานั่งแบบอุ้ยเสียดายเงินต่อปีต่อปี แต่ชีวิตเราต้องมานั่งยอมยอมเข้าใจไหมเข้าใจคำว่ายอมยอมอะ ยอมยอมมาชิกินแบบยอมยอมอะ กินแบบยอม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 หมายถึงว่าประหยัดประหยัดอะ แต่ชีวิตมันไม่สุดนะเข้าใจไหม อันนี้ก็คือโดนพี่ตังด่ามาเรื่องประกันตอนแรกไม่ทำนะพวกแรกก็ไม่ทำขนาดใช้ชีวิตแบบโลดโผนเอ็ก extreme กันสุดจัด ก็ไม่ทำประกันนะรู้สึกว่า คือเราเป็นคนบ้านๆอ่ะเราก็เสพมาอีกบ้านๆที่แบบ เจอคนที่ขายประกันเราต้องหยีไว้ก่อน หยีมันมาหลอกขายอะไรอย่างเงี้ยขนาดด้วยคอนเทนต์ต่างๆที่ถูกแบบยัดเข้ามาเราก็เลยแบบไม่นู่นนี่ นี่ก็เลยโดนพี่ด่าเชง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 ไปมึงใช้ชีวิตกันอย่างนี้นะมึงอุตส่าห์หาเงินมาทั้งชีวิตอย่างนี้นะถ้าวันไหนที่มึงเป็นอะไรที่มามึงจะเอาเงินที่มึงหามาทั้งชีวิตอะมารักษาตัวเองเหรอ แล้วเวลาชีวิตที่มึงใช้ไปเนี่ยมึงโดดน้ำมึงตามอย่างนี้มึง extreme ขนาดเนี้ยถ้าเป็นอะไรขึ้นมา หมดเลยนะที่มึงหามา เออมันก็จริง นั้น